วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2554 โดยมีนางสาวนงนุช พุทธคุณบวร เป็นผู้รับใบอนุญาต และนายสมชายทิพย์ประเสริฐสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของสังคม พันธกิจที่ 1 จัดการศึกษาระดับ ปวช และ ปวส ให้ผู้สำเร็จการศึกษามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะหลักตามเกณฑ์มาตรฐานอาชีวศึกษา พันธกิจที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ พันธกิจที่ 3 พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ พันธกิจที่ 4 ส่งเสริมให้สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พร้อมบริการทางวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชนและสังคม พันธกิจที่ 5 จัดเตรียมปัจจัยพื้นฐานที่พร้อมและเพียงพอต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกคน กิจกรรมเด่น ปีการศึกษา 2567 ปีการศึกษา 2567 เป็นอีกหนึ่งปีแห่งความภาคภูมิใจของวิทยาลัย เพราะเต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์มากมาย ภายใต้การดูแลของคณาจารย์ผู้มีความรู้ ความสามารถ และความทุ่มเทในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคน แผนกช่างอุตสาหกรรม แผนกช่างอุตสาหกรรม ได้เข้าร่วมโครงการ PTEC จิตอาสาพลังอาชีวะเพื่อชุมชน โดยนักศึกษาได้ร่วมซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่ และได้รับเกียรติให้ไปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ถ่ายทอดแรงบันดาลใจ และเรื่องราวแห่งจิตอาสาของนักเรียนอาชีวะ
ค่ะคุณผู้ชมคะว่าพลังจากคนรุ่นใหม่นี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะทุกวันนี้ค่ะ เมื่อเทคโนโลยีทุกอย่างก้าวไกลไปมากขึ้นค่ะ น้องๆเองต่างมีองค์ความรู้ต่างมีของนะคะ ที่สำคัญพวกเขานั้นมีพลังที่อยากจะทำให้ชุมชน อยากจะทำให้ประเทศดีมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งสำคัญในการมีโครงการดีๆค่ะ ที่จะให้เวทีกับน้องๆ ได้แสดงความสามารถเหล่านั้น อีกหนึ่งโครงการค่ะคุณผู้ชมคะในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยเดินทางมาถึงปีที่ 17 แล้วนะคะ ในปีนี้นะคะมีน้องๆสนใจส่งโครงการเข้ามาอย่างมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม และวันนี้จะมาพูดคุยกันกับทีมน้องๆทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินทุนเพื่อไปพัฒนาปุญญพัฒน์ขันเงินตัวแทนทีม PTEC จิตอาสาพลังอาชีวะเพื่อชุมชนค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนอีกคนนึงค่ะ นี่เปิดมาแค่โครงการแรกนี่ว้าวมากนะคะ คุณผู้ชม1ใน 5 โครงการชนะเลิศนะคะ เอาไปกันต่อบ้างค่ะ เอากระทั่งปุญญพัฒน์บทบาทด้วยพลังของนักเรียนอาชีวะ มองว่าของพลังที่เรามีเราสามารถช่วยยังไง และทำไมถึงมาเป็นโครงการนี้คะ
ก็ที่ว่ามาเป็นโครงการนี้ได้ก็เพราะว่า เราไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนะครับที่อยู่ในบ้านพักที่ทรุดโทรมแล้วก็มีระบบไฟฟ้าที่ไม่ปลอดภัยครับ เราจึงคิดว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักเรียนจากสายช่างไฟฟ้า เราก็เลยอยากใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับชุมชนให้ได้มากที่สุดครับ
โอ้ยเก่งมากเลย พี่ถามก่อนอยู่จังหวัดอะไรลูก
อยู่จังหวัดประจวบครับ
อ๋ออยู่จังหวัดประจวบอันนี้เพื่อนร่วมทีมดูหน้าเพื่อนร่วมทีมนิดนึง น่ารักมาก ก็คือสมาชิกในทีมเนี่ยมี3คนยกมือค้างไว้หน่อยลูกกล้องจะได้จับถูก นี่อยู่ด้านนี้มี3คนถ้วน หรือว่า
มีทั้งหมด10คน
อ๋อ10คนแต่ว่านี่เป็นตัวแทนมาจากจังหวัดประจวบ
ครับ
นะคะ โอเคทีนี้เราเห็นแล้วว่าในชุมชนเนี่ยเขามีปัญหาเนาะ
ครับ
เราวิธีการพอเราเห็นปัญหาแล้วอะการจะลงไปทำงานคุยกับเพื่อนร่วมทีมยังไง
แล้วก็ต้องประชุมปรึกษากันก่อนแล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยประชุมอยู่ด้วย
ค่ะ
ที่ก็จะเป็นติดต่อหน่วยงานทางรัฐบาลนี้ว่าสอบหาบ้านแบบต้องเป็นผู้ยากไร้ แบบผู้ที่ขาดโอกาสแบบนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเรามีสโคปลงพื้นที่ที่จะช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ช่วยเหลือกลุ่มไหนบ้าง
พวกกลุ่มเปราะบางพวกผู้สูงอายุผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่าเป็นผู้พิการครับ
แล้วไปเอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะ
ก็สืบถามตามอบต.หรือว่ารัฐบาลต่างๆ
โอ้พี่ว้าวมากเลยนะแล้วก็ใช้เรื่องของการไปช่วยเหลือซ่อมแซมไปซ่อมเฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวไหมหรือไปทำงานอะไรบ้างในการลงไปช่วยเหลือ
ก็เปลี่ยนแปลงพวกระบบไฟฟ้าที่มันชำรุดแล้วก็อาจส่งผลอันตรายให้กับผู้อยู่อาศัยครับ
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงให้มันใช้งานได้ปกติและก็มีประสิทธิภาพขึ้นครับ
โอ้โหนี่เอาฟัง concept แค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชมเห็น concept แค่นี้ก็น่ารักมากแล้วนะคะอันนี้แค่ prop ดูจากผลงานของน้องๆได้เลยนะคะ ต่อเลยครับ
ครับก็ดีใจครับที่ว่ามีโครงการนี้ก็เป็นการส่งเข้าร่วมครั้งแรกเหมือนกัน
โอ้ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
ตอนนี้เริ่มลงไปซ่อมในพื้นที่ของชาวบ้านหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ส่งบ้านไป2หลังแล้วครับ
นี่ตั้งใจทำกี่หลังดี
ก็คาดว่าจะทำต่อเรื่อยๆแล้วก็จะทำเป็นชมรม ของแผนกด้วยครับ
จะได้ลงไปช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มเปราะบางในชุมชนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะขอเพียงแค่พวกเขานั้นมีหัวจิตหัวใจที่เขาได้ฝึกฝนทักษะในหลายประการโดยเฉพาะทักษะชีวิตที่ทำให้พวกเขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตผ่านโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณน้องๆค่ะขอบคุณน้องๆทุกทีมเลยค่ะ
ขอบคุณคุณยุ้ยครับขอบคุณครับขอบคุณไทย PBS ครับสวัสดีครับ
แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล กับความภาคภูมิใจครั้งสำคัญ ทีม Alphabit ได้ส่งนวัตกรรม BinBot ระบบจัดการขยะอัจฉริยะ ที่ผสานพลังของเซ็นเซอร์ IoT และระบบติดตามแบบเรียลไทม์เข้าสู่สนามแข่งขัน Regional Coding and AI Competition ภายใต้โครงการ Coding Thailand 2025 AI Driven Future แผนกการโรงแรม นักเรียนแผนกการโรงแรมได้เรียนรู้การเป็นบาร์เทนเดอร์ ฝึกชงค็อกเทล และฝึกโยนบอร์ดกับผู้สอนดีกรีแชมป์ประเทศไทยและอันดับ2ของโลก อีกทั้งยังได้เข้าร่วมการแข่งขันทำอาหารสุดเข้มข้น ในงาน Gastronomy Food and Culinary at ประจวบคีรีขันธ์ ณ ชายหาดเขากะโหลก อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผนกการตลาดและการบัญชี แผนกการตลาดและการบัญชี ได้จัดโครงการ PTech Friday Club Market ตลาดนัดนักเรียนที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาใช้ความรู้ด้านการตลาดและบัญชี สร้างรายได้ระหว่างเรียน ภายใต้แนวคิด เที่ยว เล่น กิน กับตลาดนัดนักเรียน หลักสูตร 2 ภาษา Bilingual Advancement Program วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ เปิดหลักสูตร BAP Bilingual Advancement Program อาชีวะสองภาษาแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อยกระดับผู้เรียนให้ก้าวสู่สากล พร้อมส่งนักศึกษาไปฝึกงานณประเทศนิวซีแลนด์และประเทศอิตาลี โครงการ To be Number One คว้าโล่รางวัลระดับชาติ และเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมาชิกสู่ความเป็นหนึ่ง รุ่นที่ 33 ณ เดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี แสดงให้เห็นถึงพลังวัยรุ่นอาชีวะ ที่เต็มไปด้วยพลัง ความคิดสร้างสรรค์ และจิตอาสา รางวัลพระราชทาน นางสาวสุปราณีกันเทพ นักศึกษาระดับปวส1สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ที่ได้รับรางวัลพระราชทานความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษา จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลทักษะภาษาอังกฤษ ขอแสดงความยินดีกับนายกฤตธีกรันภัทรนิธิ ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ ในการแข่งขัน ทักษะการพูดสาธิตภาษาอังกฤษ English Demonstration Contest ประจำปีการศึกษา 2567 ณ จังหวัดตรัง วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะรอบด้าน ทั้งด้านวิชาชีพ ภาษาอังกฤษและคุณธรรมจริยธรรม เพื่อก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ ภายใต้ค่านิยม คนดี มีฝีมือ สร้างอนาคตด้วยอาชีพ